โอ้โหพี่น้องเดินมาแล้วเจอดอกไม้สวยงามมากๆเลยฮะ สีเหลืองนะ เห็นไหมดอกสีเหลืองสวยจริงๆเลย ข้างบนออกเป็นสีน้ำตาล สวยมากๆเลย รู้จักกันไหมเอ่ยว่านี่คือดอกอะไรนะ ดอกใหญ่ฮะดอกใหญ่นี่ ดูมือนะเล็กเทเนี่ย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้เดินออกกำลังกายกับเฮียป๋องนะมาเจอดอกไม้สวยๆสีเหลืองเนี่ยนะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักฮะ ก็ถือว่าเป็น ไม้พื้นบ้านของพวกเรานะเป็นสมุนไพรนะ เด็ดๆเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราต้อง ถามเฮียป๋องด้วยว่า ต้นนี้มัน <laughs> มันคือ เอ่อมันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะ นี่ โหมีทั้งดอกมีทั้งฝักฝักก็สวยนี่เห็นไหม ฝักเขาแบบนี้ วันนี้พามาชมความสวยงามเดี๋ยวต้อง ถามเฮียป๋องสักหน่อย ป๋อง มาด้อมๆมองๆดู ต้นไม้อะไรครับเนี่ย
โอ้นี่นี่
<laughs>
อันนี้มันนี่มันนี่
อ้าวนี่ผู้รู้ผู้รู้นี่มันคืออะไรเนี่ย
รู้ไหมเอ่ยนี่คืออะไร
ถ้าถามนาเล็กนาเล็กรู้ <laughs> คนอื่นจะรู้ไหมเนี่ย
นี่ต้นชุมเห็ดเทศ
โอ้โห
ดอกเนี่ยสามสีเลยนะ
โอ้โหมีมีสีอะไรบ้าง
สีเหลืองสีส้มและสีน้ำตาล
อ่า อืมอยู่ตรงปลายอ่อนๆมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
เออ
เนี่ย
แปลกนะสีเข้มนี่ปกติในดอกทั่วไปในดอกไม้ทั่วไปนี่ สีแก่อย่าสีเข้มจะมาอยู่เป็นเป็นเป็น อ่าแรกๆเออออกก่อนจะเป็นสีเข้ม
คืออยู่ข้างล่างคือออกก่อนว่างั้นเถอะ อืม
ไอ้นี่สีเข้มมันอยู่ข้างบน
เออ
นี่เด็ดนะ
อ่าแปลกแปลกถือว่าแปลก
เออธรรมชาติที่สวยงามนะ
อ่าใช่
แล้วเป็นสามสีเลย แล้วฝัก
ดูฮะดูฝักของเขาเนี่ย
ฝักเป็นถั่วพูเลยท่านผู้ชม
อือหือดูฝักใหญ่แล้วนะยาวเป็น
อืม กินได้ไหมนี่ไม่แน่ใจนะ
อ่า
เออไม่แน่ใจแต่ดอกเนี่ยเป็นยาระบาย
โอ้โหเป็นยาระบายเราไป
อ่า
ทำไง
แต่กินต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยนะ
อ่าอ่าอ่า
เออไม่แนะนำให้ใช้เองนะ
เออต้องคือเรารู้ว่าสรรพคุณของเขา
อ่า
ดูฮะเนี่ย
แล้วที่สำคัญในยอดนี่สุดยอดมากเลย
เนาะ
เอ้ยเด็ดมากนี่
เอาเด็ดนะเออ
นี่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 ดูดูยอดของเขา
โอ้
ต้มจิ้มน้ำพริก
<laughs> โอ้อันนี้มันตำลึงป่าไม่ใช่แล้ว
ฮะ
<laughs> มั่วแล้ว
ไม่ใช่เลย
<laughs> แม่คุณนี่เออมาหลอกผมอะ
เอ้า แล้วมันมาขึ้นได้ยังไงร่วมกันเนี่ย <laughs> ตายเอ้ย่
<laughs> แม อย่าอย่ามั่วอย่ามั่ว
ไง
<laughs> โอ
โอ้ย อ้ย่างนั้นนะใครเจอก็เรียกต้นชุมเห็ดเทศก็แล้วกัน
อ่าชุมเห็ดเทศฮะ
ไอยอดนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าไปเผลอกินยอดนะ
เออ
อ่ะงั้นงงๆแล้วท่านผู้ชม
อ่าโอเค
ไปก่อนแล้ว
ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย